ไม่ใช่ผู้ชายถือ
ไปแล้วเปลี่ยนใจนะครับ จะกดไม่ใช้สิทธิ์จะเปลี่ยนไปยืนยันมหาวิทยาลัยอื่นแทนนะครับ ก็สามารถรอบสามแล้วก็จบรอบสามได้เลยนะครับ ขอหน้าถัดไปด้วยครับ ต่อมาครับในระบบ ที แคส นั้น admission dot edu dot ac dot th นะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรที่มอหาดใหญ่ครับน้องครับ
มาดูงานแนะแนวมหาลัยนะคะ
อ่า วันนี้เราได้อะไรจากการมาดูงานครั้งนี้บ้างครับ
เอ่อได้รู้ใจตัวเองว่าจะเข้ามหาลัยไหน
อาจจะเข้ามหาลัยที่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ได้มีตัวเลือกเพิ่มอีกค่ะ
อ๋อมันมีเยอะอะเนาะ
ใช่ค่ะว่าเราได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะได้รู้ว่าแบบมหาลัยมีสาขาไหนบ้างที่เราอยากเรียนที่ตรงกับเราที่เราอยากเข้า
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ
พี่ขอสามคำสำหรับวันนี้หน่อยครับ
สาวสวยมาก โคตรเมื่อยขา
มันสุด ๆ